แสงแดดอ่อนๆในยามเช้าสาดส่องผ่านรอยแยกของหลังคาสังกะสีเก่าๆที่ปกคลุมอยู่เหนือร้านอาหารตามสั่งเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการร้านนี้ดูธรรมดาในสายตาของใครหลายๆคนโต๊ะเก้าอี้ไม้ที่ดูเก่าจากการใช้งานมายาวนานขวดเครื่องปรุงที่ถูกจัดเรียงไว้บนโต๊ะอย่างเรียบง่ายแต่สำหรับกนกวรรณหรือก้อยหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีนี้คือที่ทำกินของครอบครัวและเป็นที่ที่เธอเติบโตมากับความลำบาก เสียงกระทะกระทบกับตะหลิวดังก้องผสมกับกลิ่นหอมของข้าวผัดที่ลอยฟุ้งไปทั่วร้านก้อยยืนอยู่หลังเตาไฟที่ร้อนจนเหงื่อไหลซึมลงข้างแก้มมือของเธอขยับไปมาด้วยความคล่องแคล่วแม้จะดูเหนื่อยล้าแต่แววตาของเธอกลับฉายแววเด็ดเดี่ยว ข้าวผัดหมูไข่ดาวไม่เอาผักค่ะ เสียงของลูกค้าสาวคนหนึ่งดังแว่วขึ้นมาจากหน้าเคาน์เตอร์ก้อยเงยหน้าขึ้นมองเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ารับได้ค่ะรอสักครู่นะคะเธอพูดด้วยรอยยิ้มแต่ยังไม่ทันที่เธอจะหันกลับไปลงมือทำอาหารให้เสร็จเสียงสนทนาระหว่างลูกค้าสองคนก็ดังขึ้น นี่แหละแม่ค้าขายข้าวธรรมดาธรรมดาจะไปหวังอะไรกับชีวิตนัก คำพูดนั้นดังชัดเต็มสองหูมันเหมือนคมมีดที่กรีดลงไปในจิตใจของเธอก้อยแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินหันกลับไปตั้งหน้าตั้งตาผัดข้าวในกระทะต่อแต่ลึกๆแล้วหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นไม่ใช่เพราะเหนื่อยแต่เพราะความเจ็บปวด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกดูถูกแบบนี้เธอเคยได้ยินคำพูดแบบนี้มาตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตไม่ว่าจะเป็นคำพูดล้อเลียนว่าเธอจนหรือคำดูแคลนว่าเป็นแค่ลูกแม่ค้าขายข้าวในตลาดแม้เวลาจะผ่านไปแต่มันก็ยังคงตามหลอกหลอนเธอ แค่แม่ค้าขายข้าวแล้วไงล่ะ ก้อยพูดกับตัวเองเบาๆขณะพลิกไข่ดาวในกระทะความเจ็บปวดจากคำดูถูกที่เคยเป็นเหมือนหินหนักทับใจกลับเริ่มเปลี่ยนเป็นเชื้อไฟที่ค่อยๆลุกโชน ย้อนกลับไปในวัยเด็กก้อยเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนพ่อของเธอเป็นช่างก่อสร้างส่วนแม่ของเธอเปิดร้านขายข้าวแกงในตลาดเช้าเธอใช้ชีวิตในแบบที่หลายคนมองว่าต่ำต้อยเธอไม่เคยมีของเล่นดีๆใส่เสื้อผ้ามือสองและต้องตื่นเช้ามาช่วยแม่ขายของก่อนจะไปโรงเรียน ทุกเช้าก้อยจะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อมาช่วยแม่เตรียมของในร้านจากนั้นจึงรีบไปโรงเรียนโดยที่บางครั้งรองเท้ายังเปื้อนคราบน้ำมันจากตลาดเสียงหัวเราะของเพื่อนๆที่มองเธอด้วยสายตาดูถูกยังคงติดอยู่ในความทรงจำ บ้านนอก จนแล้วยังไม่เจียม แค่แม่ค้าจะมาสู้ใครเขาได้ แม้จะเจ็บปวดแต่เธอไม่เคยพูดอะไรออกมาเธอเก็บทุกคำพูดนั้นไว้ในใจทุกครั้งที่เธอถูกล้อเธอจะนั่งมองท้องฟ้าแล้วพูดกับตัวเองว่าสักวันฉันจะต้องเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ได้ ความฝันของก้อยไม่เคยเล็กเธอไม่เคยเชื่อว่าชีวิตจะต้องถูกจำกัดด้วยฐานะหรืออาชีพของพ่อแม่แม้ว่าเธอจะถูกบอกเสมอว่าคนจนต้องทำงานรับใช้คนรวยแต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่ามันไม่ใช่ความจริง หลังจากเรียนจบมัธยมปลายก็อยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยแต่ด้วยฐานะทางบ้านที่ลำบากทำให้เธอต้องยอมเสียสละความฝันและหันมาช่วยแม่ขายข้าวแกงเต็มตัวเธอทำงานหนักทุกวันตั้งแต่เช้ามืดถึงค่ำและแม้จะเหนื่อยล้าแต่เธอก็ไม่เคยหยุดคิดที่จะเปลี่ยนชีวิต ทุกครั้งที่ปิดร้านเธอจะกลับไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจที่หยิบยืมมาจากห้องสมุดเธอหลงใหลในเรื่องการตลาดและมักจะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ ทำไมต้องขายข้าวแค่ในตลาด ทำไมเราจะมีธุรกิจของตัวเองไม่ได้ ความคิดนี้ค่อยๆก่อตัวเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่เธออยากมีธุรกิจที่ไม่ใช่แค่ร้านข้าวแกงเล็กๆในตลาดแต่เป็นธุรกิจที่ทุกคนต้องการร่วมงานด้วย แต่ความฝันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายในสังคมที่ผู้คนมองว่าความสำเร็จถูกกำหนดด้วยพื้นฐานชีวิตก้อยต้องเผชิญกับอุปสรรคและคำดูถูกมากมาย คนอย่างเธอจะไปเป็นเจ้าของธุรกิจได้ยังไง คำพูดนี้ยิ่งทำให้เธอมั่นใจมากขึ้นว่าเธอต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคำพูดนั้นผิด เช้าวันนั้นหลังจากที่เธอได้ยินคำดูถูกอีกครั้งในร้านก็ยืนมองกระทะที่ร้อนจนควันลอยกรุ่นก่อนจะยิ้มเล็กๆให้กับตัวเอง ไม่เป็นไรสักวันพวกเขาจะรู้เอง เธอไม่ได้ต้องการเอาชนะใครแต่เธอต้องการเอาชนะความกลัวในใจของตัวเองความกลัวว่าตัวเองจะไม่มีวันไปได้ไกลกว่านี้ แม้วันนี้เธอจะยังเป็นแค่แม่ขายข้าวแต่ในใจของเธอเธอรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ชีวิตของกนกวรรณหรือก้อยไม่เคยมีคำว่าง่ายแม้จะเกิดและเติบโตมาในครอบครัวที่เปี่ยมด้วยความรักแต่ความรักเพียงอย่างเดียวไม่อาจทำให้เธอหลุดพ้นจากความลำบากได้พ่อของเธอเป็นช่างก่อสร้างที่ต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นรายได้ที่ได้มาไม่เคยพอสำหรับค่าใช้จ่ายในครอบครัวส่วนแม่ของเธอเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงในตลาดสดเล็กๆที่มีลูกค้าประจำเพียงไม่กี่คนรายได้ต่อวันแทบจะพอกับค่ากับข้าวในแต่ละมื้อ ในวัยเด็กก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ขยันและมุ่งมั่นเสมอแต่เธอไม่เคยได้รับโอกาสเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเธอต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อช่วยแม่เตรียมของที่ร้านตักข้าวเสิร์ฟอาหารล้างจานกว่าจะเสร็จก็ใกล้เวลาไปโรงเรียนทุกเช้าที่เธอเดินไปโรงเรียนพร้อมกระเป๋าหนังสือใบเก่าที่ขาดเป็นรูรองเท้าผ้าใบที่เปื้อนคราบน้ำมันจากตลาดมันเป็นภาพที่ใครๆในโรงเรียนจำได้ดี ดูสินั่นไงแม่ค้าขายข้าว เสียงหัวเราะจากกลุ่มเพื่อนในโรงเรียนดังก้องอยู่ข้างหลังแม้ก้อยจะพยายามทำเป็นไม่ได้ยินแต่ลึกๆแล้วหัวใจของเธอเจ็บปวดทุกครั้งความน้อยเนื้อต่ำใจค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละนิด ทำไมเราถึงไม่เกิดมารวยเหมือนคนอื่น แต่ไม่ว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรเธอก็ไม่เคยปริปากบอกแม่เธอรู้ดีว่าพ่อแม่ของเธอพยายามมากแค่ไหนที่จะเลี้ยงดูเธอให้ดีที่สุดถึงแม้จะไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือของเล่นเหมือนเพื่อนๆแต่สิ่งที่เธอมีคือบทเรียนชีวิตที่แม่สอนทุกวัน ก็อีกเงินทุกบาทมันหายากถ้าหนูไม่ขยันหนูก็ไม่มีวันหลุดพ้นจากความลำบาก คำสอนของแม่ฝังลึกลงในใจของเธอก็รู้ว่าความขยันคือสิ่งเดียวที่เธอมี เธอจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว แต่ในโลกของความเป็นจริงความขยันเพียงอย่างเดียวไม่เคยพอ เธอต้องเผชิญกับคำดูถูกและการถูกกีดกันจากสังคมรอบข้างอยู่เสมอ ทุกคนมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาลสำหรับก้อยช่วงเวลานั้นมาถึงในวันที่เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างพังทลายลงพร้อมกัน หลังจากที่พ่อของเธอประสบอุบัติเหตุจากงานก่อสร้างจนไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปภาระทุกอย่างตกลงมาที่แม่เพียงคนเดียวรายได้จากร้านขายข้าวแกงในตลาดไม่เพียงพอที่จะดูแลครอบครัวสามเดือนหลังจากนั้นร้านของแม่ต้องปิดตัวลงเพราะไม่มีเงินพอจะซื้อวัตถุดิบมาขาย ก้อยจำได้ดีในคืนนั้นแม่ของเธอนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านเล็กๆที่ทรุดโทรมน้ำตาของแม่เหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจของเธอ แม่ขอโทษนะลูก แม่ไม่ไหวแล้ว คำพูดนั้นทำให้ก็รู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าเธอรู้ดีว่าการนั่งเสียใจไม่ช่วยอะไร และนี่คือจุดที่เธอต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง วันรุ่งขึ้นเธอตัดสินใจเปิดร้านขายอาหารตามสั่งเล็กๆบนฟุตบาทหน้าโรงงานแห่งหนึ่งแม้จะมีเงินทุนเพียงน้อยนิดที่ได้มาจากการกู้ยืมแต่เธอก็ยังเชื่อมั่นว่าความขยันจะช่วยให้เธอผ่านพ้นไปได้ แต่ความจริงโหดร้ายกว่าที่เธอคิดร้านของเธอไม่มีลูกค้าเท่าที่หวังเพราะคนส่วนใหญ่มักจะเลือกไปร้านใหญ่ๆที่ดูดีกว่าและทุกวันหลังปิดร้านเธอจะต้องนั่งนับเงินพร้อมน้ำตา ทำไมมันถึงยากขนาดนี้ หลายคนที่เดินผ่านไปมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสมเพชคำพูดลอยๆที่ได้ยินบ่อยครั้งเหมือนตอกย้ำความเจ็บปวดในใจ ก็แค่แม่ค้าขายข้าวจะไปมีอนาคตอะไร แต่แทนที่จะยอมแพ้เธอกลับมองคำดูถูกเหล่านั้นเป็นเชื้อไฟที่ผลักดันให้เธอต้องลุกขึ้นสู้ต่อ ชีวิตของก้อยในแต่ละวันเริ่มต้นตั้งแต่ตีสามก่อนที่แสงแรกของวันจะมาถึงเธอต้องลุกขึ้นมาหุงข้าวล้างผักหั่นเนื้อและเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดด้วยตัวเองเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังแสบแก้วหูทุกเช้าไม่เคยทำให้เธอหยุดฝันแม้ว่าเธอจะเหนื่อยล้าจนแทบยืนไม่ไหว ร้านอาหารตามสั่งเล็กๆของก็ยังคงตั้งอยู่บนฟุตบาทหน้าโรงงานเก่าๆลูกค้าประจำมีเพียงไม่กี่คนส่วนใหญ่เป็นพนักงานในโรงงานที่แวะมาซื้ออาหารเช้าก่อนไปทำงาน แม้จะเป็นเพียงร้านเล็กๆแต่สิ่งที่ทำให้ร้านของเธอเริ่มมีชื่อเสียงไม่ใช่เพราะขนาดหรือทำเลที่ตั้งมันคือรสชาติของอาหารและความใส่ใจในทุกจานที่เธอลงมือทำเองกับมือ อร่อยจังพี่ก้อยวันนี้ขอข้าวผัดเพิ่มอีกจานนะ เสียงของลูกค้าประจำที่เอ่ยชมทำให้เธอยิ้มออกมาได้แม้จะเป็นเพียงคำพูดเล็กๆแต่สำหรับก้อยมันคือแรงผลักดันให้เธอสู้ต่อไป แต่ความสำเร็จไม่เคยมาโดยง่ายก็รู้ดีว่าการมีฝีมือในการทำอาหารอย่างเดียวไม่พอที่จะทำให้ร้านของเธอเติบโตได้เธอเริ่มศึกษาการตลาดผ่านอินเทอร์เน็ตทุกคืนหลังปิดร้านวิดีโอสอนธุรกิจหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองทุกอย่างกลายเป็นเครื่องมือในการเติมเชื้อไฟในตัวเธอ ก็เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้โซเชียลมีเดียในการโปรโมทร้านเธอถ่ายภาพอาหารจานโปรดของลูกค้าลงข้อความที่จริงใจและบอกเล่าเรื่องราวเบื้องหลังการทำอาหารแต่ละจาน วันนี้แม้จะเหนื่อยแต่ได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าก็หายเหนื่อยเลยค่ะ ข้อความง่ายๆแต่เต็มไปด้วยความจริงใจทำให้ร้านของเธอเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่คนที่ใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งวิดีโอสั้นๆของก้อยที่เล่าเรื่องราวชีวิตและความตั้งใจของเธอถูกแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมายบางคนบอกว่าพวกเขารู้สึกอินกับความขยันและไม่ยอมแพ้ของเธอ เธอไม่ใช่แค่แม่ค้าแต่เธอคือแรงบันดาลใจ ประโยคนี้ทำให้ก้อยน้ำตาคลอเธอไม่เคยคิดว่าการลุกขึ้นมาสู้ของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้แต่ในขณะเดียวกันมันทำให้เธอรู้ว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า แม้ร้านอาหารตามสั่งของก้อยจะเริ่มเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์แต่ชีวิตก็ยังไม่ได้ง่ายขึ้นอย่างที่หลายคนคิดความสำเร็จเพียงเล็กน้อยที่เธอได้รับมาพร้อมกับความกดดันและความคาดหวังที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อร้านเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นเธอต้องตื่นเช้ากว่าเดิมวัตถุดิบที่เคยซื้อในปริมาณน้อยก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว แต่เมื่อยอดขายดีขึ้นอุปสรรคใหม่ๆก็ตามมา วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเตรียมอาหารตามปกติฝนก็ตกลงมาอย่างหนักน้ำจึงนองไปทั่วฟุตบาทลูกค้าหลายคนยกเลิกออเดอร์เพราะสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยของสดที่เตรียมไว้กลับขายไม่ได้ก้อยนั่งกุมขมับมองข้าวของที่เหลืออยู่เต็มโต๊ะ นี่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเหรอ เสียงความคิดในใจดังก้องความท้อแท้เริ่มเข้ามาเกาะกินหัวใจของเธออีกครั้งแต่น้ำตาที่ไหลลงมาไม่ได้ทำให้เธอหยุดก็รู้ว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ วันรุ่งขึ้นเธอตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทำมาตลอด เธอเริ่มวางแผนการบริหารจัดการร้านอย่างเป็นระบบลดปริมาณวัตถุดิบในวันที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกและเพิ่มเมนูพิเศษเพื่อดึงดูดลูกค้าในวันที่อากาศดี ทุกครั้งที่ล้มเธอจะลุกขึ้นมาเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกครั้งที่เจ็บปวดเธอจะใช้มันเป็นบทเรียน ไม่มีใครสำเร็จได้โดยไม่เคยล้มและฉันก็จะไม่ยอมแพ้ ความมุ่งมั่นและความอดทนของก้อยเริ่มส่งผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆบนฟุตบาทที่เคยถูกมองข้ามกลับกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์บล็อกเกอร์อาหารชื่อดังคนหนึ่งที่บังเอิญผ่านมาแวะชิมอาหารของเธอและนำเรื่องราวของก้อยไปเล่าในช่อง YouTube นี่ไม่ใช่แค่ร้านอาหารข้างทางธรรมดาธรรมดาแต่เป็นร้านที่เต็มไปด้วยหัวใจของคนทำ คลิปวิดีโอที่ถูกโพสต์กลายเป็นไวรัลภายในคืนเดียวยอดผู้ชมทะลุแสนวิวและมีคอมเมนต์มากมายที่เข้ามาให้กำลังใจหลายคนบอกว่าพวกเขาประทับใจในความตั้งใจและความไม่ยอมแพ้ของก้อย เช้าวันต่อมาเมื่อก้อยเดินทางมาที่ร้านเธอพบว่ามีลูกค้าจำนวนมากยืนรอคิวอยู่หน้าร้านบางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาลองชิมอาหารของเธอ พี่ก้อยค่ะหนูตามมาจาก YouTube เลยค่ะ อยากบอกว่าพี่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูมาก คำพูดนั้นทำให้ก้อยรู้สึกจุกอยู่ในอกน้ำตาคลอขณะที่เธอยิ้มรับขอบคุณลูกค้าด้วยความซาบซึ้ง แต่ท่ามกลางความสำเร็จที่เริ่มก่อตัวขึ้น ก้อยรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเส้นทางมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เมื่อชื่อเสียงของร้านก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นปัญหาใหม่ๆก็เข้ามาไม่ขาดสายความนิยมที่เพิ่มขึ้นหมายถึงความต้องการของลูกค้าที่สูงขึ้นเช่นกันจากที่เคยทำอาหารให้ลูกค้าเพียงไม่กี่สิบคนต่อวันตอนนี้เธอต้องรองรับลูกค้าหลายร้อยคนปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เธอแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือการบริหารจัดการวัตถุดิบในบางวันของหมดก่อนเวลาปิดร้านทำให้ลูกค้าหลายคนผิดหวังหลายคนเข้าใจและให้กำลังใจแต่บางคนกลับต่อว่าเธออย่างรุนแรงในโซเชียลมีเดีย ร้านนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ได้ใส่ใจเหมือนตอนแรก คำวิจารณ์เหล่านี้เจ็บปวดสำหรับก้อยมากเธอไม่เคยคิดว่าความสำเร็จจะมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงขนาดนี้แต่เธอรู้ดีว่าการหนีปัญหาไม่ใช่คำตอบ ก้อยเริ่มเรียนรู้ที่จะจัดการทีมงานมากขึ้นเธอจ้างพนักงานเพิ่มจัดระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพขึ้นและวางแผนการจัดซื้อวัตถุดิบให้เพียงพอในแต่ละวันเธอยังใส่ใจในทุกความคิดเห็นของลูกค้าพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แม้จะเป็นคำติที่ทำให้เธอเจ็บปวด ทุกคำวิจารณ์คือโอกาสให้เราได้พัฒนา หลังจากผ่านไปไม่กี่เดือนร้านของเธอกลับมาเป็นที่ชื่นชมอีกครั้งความเอาใจใส่ที่เธอมีต่อลูกค้าทำให้หลายคนรักและภักดีกับร้านของเธอมากยิ่งขึ้น จากแม่ค้าริมฟุตบาทที่เคยขายอาหารเพียงเพื่อความอยู่รอดก็เริ่มมองเห็นศักยภาพที่มากกว่านั้นร้านเล็กๆของเธอกลายเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคงและเธอเริ่มได้รับโอกาสมากขึ้นจากบริษัทต่างๆที่ต้องการร่วมงานกับเธอ วันหนึ่งเธอได้รับโทรศัพท์จากบริษัทจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ที่ต้องการสั่งอาหารสำหรับงานอีเวนต์สำคัญก้อยไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินมันเป็นคำสั่งซื้อที่ใหญ่ที่สุดที่เธอเคยได้รับหากเป็นเมื่อก่อนเธออาจจะลังเลและรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับโอกาสนี้แต่วันนี้เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป ได้ค่ะดิฉันจะทำให้ดีที่สุด ก้อยเปลี่ยนสถานะจากแม่ค้าริมฟุตบาทเป็นนักธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์เธอเริ่มวางแผนขยายธุรกิจของตัวเอง โดยใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมามาเป็นบทเรียนในการตัดสินใจเธอศึกษาการบริหารงานการตลาดและการพัฒนาทีมงานให้มีประสิทธิภาพ เธอไม่ได้ขายแค่อาหารอีกต่อไปแต่เธอขายเรื่องราวของความมุ่งมั่นความขยันและความไม่ยอมแพ้ของตัวเองซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ แม้ก็จะก้าวขึ้นมาเป็นนักธุรกิจที่หลายคนชื่นชมแต่ความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นก็นำมาซึ่งคำวิจารณ์ที่มากขึ้นเช่นกันหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเธอยังเป็นคนเดิมหรือไม่บางคนบอกว่าเธอลืมรากเหง้าของตัวเองลืมความเป็นแม่ค้าขายข้าวที่เคยทำให้เธอมีวันนี้ ทุกวันนี้เขาไม่เหมือนเดิมหรอก ดังแล้วก็เปลี่ยนไป ก้อยอ่านคอมเมนต์เหล่านั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเธอเคยคิดว่าความสำเร็จจะทำให้ทุกคนยอมรับแต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้นไม่ว่าเธอจะทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนที่ไม่พอใจเสมอ เธอจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก้อยกลับไปที่ฟุตบาทหน้าโรงงานเก่าๆที่เธอเคยเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเธอจัดกิจกรรมเล็กๆเพื่อเลี้ยงอาหารฟรีให้กับพนักงานโรงงานและคนในชุมชน ฉันไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหนและฉันจะไม่หยุดตอบแทนสังคม วันนั้นไม่ใช่แค่วันแห่งการให้แต่เป็นวันที่เธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าไม่ว่าสถานะของเธอจะเปลี่ยนไปแค่ในหัวใจของเธอก็ยังคงเป็นคนเดิม หลังจากที่ก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเธอไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเองความรักและความศรัทธาจากคนรอบข้างก็ค่อยๆกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันมากกว่าแค่การสนับสนุนร้านอาหารมันคือความเชื่อมั่นในตัวตนของเธอ ก้อยเริ่มขยายธุรกิจไปอีกขั้น เธอก่อตั้งบริษัทจัดเลี้ยงขนาดเล็กที่เน้นการใช้วัตถุดิบสดใหม่จากเกษตรกรท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนชุมชนที่เธอเติบโตมารายได้ส่วนหนึ่งถูกนำไปช่วยเหลือเด็กยากไร้ในการสนับสนุนการศึกษา เธอยังจัดเวิร์กช็อปสอนทำอาหารให้กับผู้หญิงที่ขาดโอกาสในสังคมสอนให้พวกเขาเชื่อว่าความลำบากไม่ใช่จุดจบของชีวิตแต่เป็นบทเรียนที่มีค่า เราไม่ได้เกิดมาพร้อมโอกาสแต่เราสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ ทุกครั้งที่เธอพูดประโยคนี้สีหน้าของคนที่นั่งฟังเต็มไปด้วยความหวังพวกเขาไม่ได้เห็นแค่ความสำเร็จของก้อยแต่พวกเขาเห็นว่าการไม่ยอมแพ้สามารถเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้จริงๆก้อยไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะกลายเป็นเรื่องราวที่ใครหลายคนพูดถึงไม่เคยคิดว่าจากแม่ค้าริมฟุตบาทธรรมดาคนหนึ่งจะก้าวขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้านทั่วโลกแต่วันนี้สิ่งที่เธอทำด้วยความตั้งใจและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้กลายเป็นประกายไฟที่ส่งต่อความหวังให้กับผู้คนอีกมากมาย การที่วิดีโอเรื่องราวชีวิตของเธอกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศไทย แต่มันได้เดินทางไกลข้ามทวีปไปยังประเทศต่างๆ นักข่าวจากสื่อต่างชาติหลายแห่งเริ่มสนใจในตัวเธอโทรศัพท์ที่เคยเงียบเหงากลายเป็นสายที่ดังไม่หยุด inbox ในโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความจากคนทั่วโลก ฉันดูเรื่องราวของคุณแล้วร้องไห้เพราะฉันเองก็เคยรู้สึกหมดหวังเหมือนกัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันเชื่อว่ายังมีความหวัง ข้อความเหล่านี้ทำให้ก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจเธอไม่เคยคิดว่าการล้มแล้วลุกซ้ำๆของเธอจะสามารถเปลี่ยนชีวิตใครได้แต่วันนี้เธอได้รู้ว่าทุกความเจ็บปวดที่เธอเคยเผชิญไม่สูญเปล่า เมื่อก็ได้รับคำเชิญให้ไปออกรายการสัมภาษณ์ของสื่อต่างชาติครั้งแรกเธอนั่งมองกระจกเงาด้วยหัวใจที่เต้นแรงไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นแต่เพราะเธอยังไม่อยากจะเชื่อว่าเธอคือคนที่กำลังจะถูกนำเสนอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก บนเวทีสัมภาษณ์ที่ส่องสว่างด้วยแสงไฟก้อยนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างพิธีกรและกล้องนับสิบตัวที่หันมาจับจ้องเธอพิธีกรถามเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลคุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คุณมาถึงจุดนี้ได้ก้อยเงียบไปครู่หนึ่งเธอยิ้มบางๆแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจฉันไม่ได้เก่งที่สุดฉันไม่ได้โชคดีที่สุดด้วยฉันก็แค่ไม่ยอมแพ้ฉันล้มมาไม่รู้กี่ครั้งร้องไห้ไม่รู้กี่หนแต่ทุกครั้งที่ล้มฉันลุกขึ้นใหม่เสมอเสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องผู้คนที่นั่งอยู่ต่างลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความชื่นชมน้ำตาของก้อยเริ่มไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวมันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจแต่มันคือน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจหลังจากจบการสัมภาษณ์ก็ได้รับข้อความมากมายจากผู้ชมทั่วโลกฉันเห็นตัวเองในเรื่องราวของคุณ คุณทำให้ฉันกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้เพราะมันทำให้ฉันไม่อยากยอมแพ้เช่นกัน แต่แม้จะได้รับคำชื่นชมมากมายก้อยก็ยังคงเป็นคนเดิมที่เธอเคยเป็นเธอยังคงตื่นเช้าลงมือทำอาหารเองและยิ้มให้กับลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาในร้าน วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเก็บร้านหลังจากปิดกิจการในตอนเย็นเด็กสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง พี่ก้อยคะหนูติดตามเรื่องราวของพี่มานานแล้วหนูเคยคิดจะเลิกทำร้านอาหารเล็กๆของหนูเพราะไม่มีลูกค้าแต่พอได้เห็นพี่หนูรู้เลยว่าหนูยังสู้ได้อีกก็ยิ้มก่อนจะจับมือของเด็กสาวคนนั้นไว้แน่นน้ำเสียงของเธออ่อนโยนแต่เปี่ยมด้วยพลัง หนูไม่ต้องกลัวการล้มมันไม่สำคัญว่าเราจะล้มกี่ครั้งที่สำคัญคือเราต้องลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งจำไว้นะว่าหนูไม่ได้ลำพัง หลังจากเด็กสาวเดินจากไปก็นั่งลงมองดูร้านเล็กๆของเธอที่เคยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความฝันวันนี้มันไม่ใช่แค่ร้านขายอาหารแต่มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจไม่ว่าก้อยจะเดินทางไกลแค่ไหนไม่ว่าชื่อเสียงของเธอจะเป็นที่รู้จักเพียงใดเธอรู้ดีว่าจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งมาจากหัวใจที่ไม่เคยหยุดสู้และเธอจะยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อส่งต่อพลังนี้ให้กับทุกคนที่ต้องการมัน เมื่อความสำเร็จของก้อยก้าวไกลไปถึงระดับสากลเธอก็ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากที่ใดชุมชนเล็กๆที่เธอเติบโตมาคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เธอกลายเป็นเธอในวันนี้ก้อยจึงตัดสินใจที่จะตอบแทนกลับไปยังชุมชนที่เคยเป็นแหล่งพักพิงยามลำบาก เธอก่อตั้งโครงการครัวแห่งความหวังซึ่งเป็นโครงการที่จัดอาหารฟรีให้กับคนยากไร้ในชุมชนเธอเชื่อว่ามื้ออาหารไม่ได้เป็นเพียงแค่การเติมเต็มท้องที่ว่างเปล่าแต่มันคือการเติมเต็มหัวใจที่อ่อนล้าเธอต้องการให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ลำพัง ในวันแรกของโครงการก็ยืนอยู่หน้าครัวกลางที่เธอสร้างขึ้นมีผู้คนมากมายมายืนต่อคิวด้วยรอยยิ้มแม้หลายคนจะมีเสื้อผ้าที่เก่าขาดแต่แววตากลับเปล่งประกายด้วยความหวัง พี่ก้อยคะขอบคุณนะคะที่ไม่ลืมพวกเรา ก้อยจับมือหญิงชราที่พูดคำนั้นด้วยความรู้สึกอบอุ่นน้ำตาเอ่อล้นในดวงตาของเธออีกครั้งแต่มันเป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความสุข นอกจากอาหารฟรีก็ยังจัดเวิร์กช็อปสอนทำอาหารและบริหารธุรกิจขนาดเล็กให้กับคนในชุมชนโดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องเลี้ยงดูลูกตามลำพังเธอรู้ว่าพวกเขาต้องการไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือชั่วคราวแต่คือโอกาสในการเปลี่ยนชีวิต ถ้าฉันทำได้คุณก็ทำได้ ประโยคนี้กลายเป็นคำพูดที่ติดอยู่ในใจของใครหลายคนพวกเขาไม่ได้แค่เห็นก้อยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่พวกเขาเห็นเธอเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนและเป็นแรงบันดาลใจที่จับต้องได้ หลายปีผ่านไปเรื่องราวของก้อยไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่ถูกเล่าขานในชุมชนเล็กๆอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกนำไปเขียนเป็นหนังสือจัดทำเป็นสารคดีและถูกพูดถึงในเวทีระดับนานาชาติคนทั่วไปรู้จักเธอในฐานะนักธุรกิจที่สร้างตัวจากศูนย์และเป็นสัญลักษณ์ของความหวังสำหรับผู้ที่เคยล้มเหลว แต่สำหรับก้อยเธอไม่เคยเห็นตัวเองเป็นตำนานหรือเป็นฮีโร่เธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาที่เคยผ่านความเจ็บปวดและความล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้งเธอเชื่อว่าความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่มันคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เธอยังคงตื่นเช้าเหมือนเดิมลงมือทำอาหารเองเหมือนเดิมและยังคงยิ้มให้กับลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาในร้านเหมือนที่เคยเป็น ในวันหนึ่งมีนักข่าวมาสัมภาษณ์เธออีกครั้ง ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้คุณอยากเปลี่ยนอะไรไหม ก้อยนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆไม่เลยค่ะเพราะทุกความล้มเหลวทุกน้ำตาทุกคำดูถูกมันทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ วันนี้ร้านของก้อยไม่ใช่แค่ร้านอาหารแต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีความเชื่อและไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของก้อยเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของสารคดีแต่สำหรับชีวิตของเธอมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการส่งต่อพลังใจให้กับโลกใบนี้ไม่ว่าเธอจะผ่านความลำบากมากี่ครั้งความเชื่อมั่นที่เธอมีต่อตัวเองไม่เคยลดลงและวันนี้เธอต้องการบอกกับทุกคนที่กำลังต่อสู้กับชีวิต ชีวิตไม่ได้วัดกันที่เราจะล้มกี่ครั้งแต่มันวัดกันที่เราลุกขึ้นได้กี่ครั้ง ก้อยพูดประโยคนี้ต่อหน้าผู้ชมในงานสัมมนาที่มีผู้เข้าร่วมหลายพันคนเสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วทั้งหอประชุมน้ำตาของผู้ฟังหลายคนไหลรินพวกเขาไม่ได้ร้องไห้เพราะความเศร้าแต่เพราะพวกเขารู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านมาจากคำพูดของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่เคยหยุดสู้ หลังจบงานก้อยไม่ได้กลับบ้านด้วยรถหรูเธอยังคงนั่งรถแท็กซี่เหมือนเช่นทุกครั้งเมื่อกลับถึงบ้านเธอเดินเข้าไปในห้องเล็กๆที่มีรูปครอบครัวติดอยู่บนผนังเธอมองรูปของแม่และยิ้ม แม่คะหนูทำได้แล้ว นี่คือเรื่องราวของก้อยจากผู้หญิงที่เคยถูกดูถูกว่าเป็นแค่แม่ค้าแต่วันนี้เธอคือนักธุรกิจที่ทุกคนอยากร่วมงานด้วย และที่สำคัญที่สุดเธอคือแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันลบเลือน